หม่อมฉัน
อยากจะลองภูมิกับเด็กบ้านผมอย่างนั้นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวจัดให้ทหารทุกคนเข้าแถวใครรู้ว่าหล่อสุดอยู่หัวแถวแถว
ฉันส่งแกไปเลย ฉันไม่ไปหรอกแกไปเลย
อะไร
ไป
ไปด้วยกันไหมเนี่ย สิงห์ดำ
ไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ฉันไม่เอาหรอก
หล่อสุดอยู่หัวแถว มา หล่อ พี่ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ผมบอกว่าไง
รอสุดอยู่หัวแถว
ใช่
อ่า
ผมไม่ได้หมายถึงว่าใครแก่สุดอยู่หัวแถว
ว้าว
ไปยืนข้างหลัง
โอ้บัดเดย์มีปีกด้วยวันนี้
พี่
อ่ะหลบเปกด้วย
โลปิจะไปเกี่ยวแก้มเขาแล้วเข้า ทหารทุกคนมากันกี่คนอยากจะทราบทหารทุกคนนะ
หนึ่ง
สาม
สี่
ห้า
นับให้มันเข้มแข็งเลยสิขยับเข้ามา
ติดปีกด้วย
เป็นทหารนับให้มันเข้มแข็ง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
อะไร แบ่งคนอื่นนับบ้างนับ
หนึ่ง สอง
สองคนเดียวเดี๋ยวที หนึ่ง
หนึ่ง
มันเห็นนพรัตน์จะว่าหอนจังเลย
หนึ่ง สอง สอง สอง
สองไม่ใช่สอง
หนึ่งสอง
สาม สี่
ห้า
ทุกคนต้องมีความรู้ความสามารถประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ดจุดเจ็ด
อะไรนะ
เจ็ดจุดเจ็ด
มึงไปเรียนที่ไหนมา เจ็ดจุดเจ็ด อะ ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเอ่ยชื่อจังหวัดที่มีสามพยางค์มาคนละหนึ่งจังหวัด จังหวัดที่หนึ่ง
บุรีรัมย์
ไอ้ดีหัวดี จังหวัดที่สอง
ชลบุรี
สาม
ละหารทราย
ละหาร ไอ้ละหารทรายนั่นมันเป็นอำเภอเขา
ก็คนดูเขาถามว่าวันนี้เล่นจังหวัดไหนกูบอกว่าจังหวัดละหารทราย
อ่าปล่อยแม่ง เนี่ยอยู่แถวละหารทรายนี่แหละไม่ได้อันนี้มันเป็นอำเภอดูเขาดิ
บุรีรัมย์ ชลบุรี
เพชรบุรี
ฉะเชิงเทรา
กทม
อ๋อมันเป็นอักษรย่อ ขอชื่อสองพยางค์มาหนึ่งจังหวัด
พังงา พังพร
ไหนแล้ว ไม่มีเอาไหม
พังงา กระบี่
ตากครับ
ตากครับ อันนั้นมันคำเดียวเอาไหม
พังงา กระบี่
ตังหมด
ตังหมด
ก็เดินทางมาไกลยังไม่มีเหลือแล้ว
มึงจะมาระบายความในใจอะไรตอนนี้
โอ้โห
เอาไหม
มาด่ามาซะงั้น
ของเขากระบี่ของเรา อื่นอะไรเนี่ย อะไร
ตังค์หมดแม่เรียก
ตังค์หมดตังค์
อ๋อตังค์หมด
ตังหมดแม่เรียกครับขอบคุณครับที่
ตังหมดครับ เร็วครับรีบมาครับตังหมดครับ
เฮ้ย มาเนี่ยเครียดว่ะ
ทำไมอ่ะ
รถกูกินน้ำมันที่ผายเลย
เฮ้ย
จริงมาจากกรุงเทพเนี่ยมาเนี่ยกินน้ำมันมาก
มึงเติมน้ำมันเลย
กูเติมดีเซล
ดีเซลด้วยเฮ้ยปกติไม่กินนะมึงเติมมาเท่าไหร่วะ
เออ สามร้อย
สาม
หมดถังเลย
เอาไป
สองพยางค์
อะไร
กระบี่
สกล
สกลนครนั่นมาสกลนคร
อ้าว
ขอนแก่น
เชียงใหม่
กรุงเทพ
เฮ้ย
ไม่ไม่คิดจะออกไปต่างจังหวัดกับเขาบ้างเลย
นี่ครับ ร้อนนี่ครับเท่สุด
เอ่ยชื่อจังหวัดที่มีพยางค์เดียวมาคนละหนึ่งจังหวัด อันดับแรก อื่นอะไรมึงอื่นอะไรเนี่ย จังหวัดที่หนึ่ง
น่าน นู่น
ไหน ไม่มีเอาไง ไปไหนอ๋อครับ
รับรางวัล
ๆขอบคุณครับขอบคุณครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องกรรัชนนท์
นะครับ ให้ร่ำให้รวยนะแม่นะสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปเหนือมาใต้
ยังไงก็ขอให้รวยร่ำรวยตลอดไปนะครับยังไงขอให้
เฮ้ยมึงออกมานี่มา เดินทางไปเหนือมาใต้นะครับให้รอดปลอดภัยนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ไหลมาเทมาโดยพระแม่คงคาไม่ขาดสายพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชปกป้องรักษาคุ้มครองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้เงินหมื่นหาย
อ้าว
ให้เงินล้านเข้ามาแทน
จะดีอยู่แล้วเชียว
กับขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับที่มีให้กับพระเอกน้องกรรัชนนท์จะมีงานครั้งคราใดก็อย่าลืมติดต่อเรียกใช้ทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ
นพรัตน์ไม้หอม
เราติดหักข้าวโพดอยู่จันทบุรี
ว่าโท
กับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับถ่ายรูป
มาเขาถ่ายน้องกร
มึง
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่ร่วมถ่ายรูปนะครับขอบพระคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะครับ
ใช่ คุณแม่ก็ชอบ
หยอกหยอกคุณแม่
หยอกนะฮะ
กระเซ้าเย้าแย่กันเอ่ยชื่อที่มีจังหวัดพยางค์เดียวหนึ่งจังหวัด
น่าน ตาก
อะไรอื่นอะไรเนี่ยมึงเงินอะไรวันนี้กินกระท่อมน้อยเหรอเอาไว้
น่าน
ตั้ง เลย นนท์
อุ้ย เขามีแต่นนทบุรี
นั่นแหละสั้นๆนนท์
อ๋อ ถือว่าเป็นหัวหน้าจะตอบยังไงก็ได้ ทุกคนต้องมีความรู้ความสามารถไม่เพียงพอแต่ต้องมีความสุขกับเสียงเพลงด้วย ชอบร้องเพลงไหม ขอเพลงจังหวะไวๆมาคนละหนึ่งจังเพลง อยากจะร้องเพลงอะไร
คันหู
คันหูของจ้าอาสยามร้อง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละขนลุกทุกที
โอเคผ่านไปยืนรอตรงนู้นจะร้องเพลงอะไรครับ
คำมอดครับ
ชื่อเพลง
วิ่งว่าว
เออถูกแล้ว ร้องมาพร้อมท่าเต้น
เลตุงเปลาลาเลตุงเปลาเลตุงเปลาลาเลตุงเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจ ใจใจ
โอเคไปยืนซ้อมรอ
เอาใจใจ
ใจอะไร เดี๋ยวค่อยซ้อม คุณจะร้องเพลงอะไรครับ
สามสิบยังแจ๋วครับ
สามสิบยังแจ๋ว
ครับ
ขอมา
พอสาไปอยู่ควานตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาสามสิบ
ปิบปิบ
น้องอายุปิดปิดปิด
สามสิบ
ปิดปิด
ปิบไหนแล้ว ไปยืนรอของคุณเอาเพลงอะไรดีครับ
สาวแหล่บ้านนาครับ
สาวแหล่บ้านนา
ครับผม
จัดมา
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาว
เฮ้ย
ติดลม
ยืนรอ
เฮ้ยนี่มัน
ยังไม่ได้ถามกูยังไม่ได้ถาม
กูนะก็ไม่เข้าใจ
นี่ครับโชว์ครับ
ร้องเพลงนี้ครับ
นี่นี่
นี่ก็นี่ก็พูดก็ยังไม่ได้ร้อง
ร้องแล้ว
อ๋อสกาวาไรตี้ทหารทุกคนเข้าแถวใช้ไมค์ผมตัวเดียวจี้ไปที่ใครให้คนร้องเพลงนั้น ขอเพลงมาหนึ่งเพลง
เฮ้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 
เสียงเสียงมึงดูด้วย ลูกสองลูกสอง
ลูกสองอ่ะ
ลูกสอง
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 ลูกสองอ่ะ
ไม่ไอเนี่ยลูกสองแล้ว เอาไปมา
เฮ้เฮ้ เปลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
ใจเอาใจ
เพลงแล้วเพลงแล้ว
พอสาไปยุคควายตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
ได้มาพบคนงามเธอสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตา
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอา คันหูไม่รู้เป็นอะไรโอ้ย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 
ไม่มีเนื้อเลยเนี่ย มาต่อเลย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสักที
พอตาพอ พอตา พอตาอายุพอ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  พอ พอ
ไอ้เหี้ย ต่อเลย
เลตุงเปลาลาเลตุงเปลาเลตุงเปลาลาเลตุงเป
เฮ้ย พอตา ตาน้อง
พี่มานะ
ปีไหนนะ
เลโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไหน
เลตุงเปลาลาเลตุง
โอ้ย
โอ้ยไหนแล้ว
พอตาอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานะเฮ้ยพอตาอายุเฮ้ยนี่มันเฮ้ยพอตาเฮ้ย เฮ้ยพอตา โอ้โหมึงไม่ให้กูร้องบ้างเลยเนี่ย จะไวในขนาดนั้น
อยากร้อง
เอ้ยร้องดิ
ร้องเลย
ไม่ร้องแล้ว
อ้าวไม่ร้องแม่งทั้งนั้นน่ะ